ขึ้นในประเทศไทยตอนนั้นผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ นอกจากเราเบี้ยวกันเอง ใครบ้างยังไม่ได้ชำระหนี้ยก หมดตังค์หมดเงินเท่าไหร่เสียเวลาเท่าไหร่ไม่เป็นไรขอให้ผม แล้วก็ความเดือดร้อนของท่านสะท้อนไปที่นี่กี่หนแล้วศรีสะเกษ สาม สามครั้ง ผมชวนย้ายไม่ไป บอกมือให้ปศุสัตว์มาครับ ท่านจะเป็นอะไรผมไม่รู้ ต้องพูดกันความจริง นายกบอกให้เดินทางวันนี้เลย ตอนนั้นศรีสะเกษท่วมมากพรรคชาติไทยอยู่ที่ไหนเรารู้ เราไม่ว่ากันการเมืองก็เปลี่ยนแปลงไปตามเดินยอนายกผมไม่สนเพราะท่านเป็นคนเข้าใจ วันนั้นผมยังจำได้เป็นครั้งแรกที่ผมมา อยากจะตบปากที่หายเลย วันแรกมันด่ากู แล้ววันนี้สามหมื่นล้านนี่ไม่เหมือนห้าหมื่นล้านนะ ห้าหมื่นล้าน หาคนค้ำประกันสองคน วงเงินเท่าไหร่
ท่านรัฐมนตรีมามอบเงินจำนวน ห้าสิบ ล้านบาทเศษให้กับพี่น้องชาวจังหวัด
อาทำงานกันต่อเลยเร็ว ทุกอำเภอเร็ว ยืนขึ้น วันนี้จริงขอให้ตบมือให้ข้าราชการทุกคนครับที่มาวันนี้ทุกฝั่งทุกฝ่าย เราจะเดินหน้าคู่กันไป ผมขอให้ทุกคนโชคดีปิดประชุม
ครับขออนุญาตท่านรัฐมนตรี
ของคณะเป็นอย่างดีภายใต้
ธรรมะนะครับ เป็นความกรุณา วัฒนธรรมประจำจิตนะครับซึ่งท่านดูแลงานทางด้านกระทรวงเกษตรของจังหวัดศรีสะเกษ
ขอกราบเรียน สื่อมวลชนและก็พี่น้องที่ รอการเยียวยาจากสัตว์เป็น lumpy skin ในวันนี้ ต้องเข้าใจอยู่อย่างว่า lumpy skin เนี่ยเป็นอุบัติใหม่เป็นโรคใหม่ และการที่เจ้าหน้าที่จำเป็น ต้องดูให้ละเอียดและก็ทำเอกสารเนี่ยมากมายเหลือเกิน ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ต้องรอบางคนบอกหกเดือนแล้วยังไม่ได้อันนี้จริงครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เยียวยาก็เป็นเงินของท่านทั้งหลายดังนั้นการที่จะทำเอกสารก็ต้องให้ถูกต้องท่านนายกอนุมัติงบกลางคราวนี้ทั้งหมด หนึ่งพันสิบเจ็ด ล้านสำหรับหมู นะครับหมูก็ประมาณ สามแสน ตัวที่จะได้รับเงินเยียวยาเที่ยวนี้ช้าอีกเหมือนกันเนื่องจากว่าพอท่านนายกอนุมัติเสร็จงบประมาณสำนักงบยังไม่ได้โอนมายังที่กรมนะครับแต่การเยียวยาของหมูเนี่ยเร็วกว่าพอได้เงินปุ๊บกรมเขาส่งตรงถึงเกษตรกรได้เลย แต่ Lumpy Skin เนี่ยต้องผ่านจังหวัดผ่านเขตแล้วถึงจะมาถึง เกษตรกรเพื่อให้ความผิดพลาดไม่เกิดขึ้น วันนี้เรานอกจากนี้แล้วท่านนายกเป็นห่วง ให้ผมมา ส่งเสริม อีก สามหมื่น ล้านในการที่ สานฝันสร้างอาชีพ เพราะวันนี้เราเข้าใจดีว่าเศรษฐกิจมันฝืดเคืองพอสมควรนะครับภาวะทั้งโควิดทั้ง น้ำท่วมไปแล้วตอนนี้แล้งอีกแล้วก็เลยมาส่งเสริมพืชระยะสั้น ก็ฝากท่าน รองผู้ว่าวันนี้ อนุรักษ์แล้วก็ท่านปศุสัตว์จังหวัดเกษตรจังหวัด แล้วก็เกษตร ทั้งหลายเนี่ยให้ลงไปดูแลเรามีเงินมาให้แล้วทำอะไรก็ได้ที่มันมีตลาดรองรับอย่าสร้างภาระให้เกษตรกรเงินทุกบาททุกสตางค์ก็เป็นของเขาเหมือนกันขอบคุณมากครับ